สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง VNP มีเรื่องเล่า ผมมายืนอยู่ ริมถนนคู่ขนานทางด่วนกาญจนาภิเษก บางพลีสุขสวัสดิ์ใกล้กับด่านเก็บค่าผ่านทางบางครุ3ตรงนี้ก็เป็นทางที่รถยนต์จะมุ่งหน้าไปทางถนนสุขสวัสดิ์ ตรงแถวตลาดครุใน คลิปนี้ จะพามาดูงานก่อสร้างศูนย์ซ่อมบำรุงเบา และอาคารจอดรถไฟฟ้าสายสีม่วงใต้ บริเวณครุใน ก็มีข่าวจาก Facebook โครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วง เตาปูนราชบูรณะ แจ้งว่า ผลงานล่าสุดนะครับอยู่ระหว่างการตอกเสาเข็มกลวง ของอาคารจอดรถไฟฟ้า ก็มีจำนวนเสาเข็มทั้งหมด 2,144 ต้น ความยาวของเสานะครับ 32 ถึง 36 เมตร โดยบริษัทอิตาเลียนไทยดีเวล็อปเมนต์จำกัดก็เป็นผู้รับจ้างก่อสร้าง ในสัญญาที่ 5 ก็คือช่วง ดาวคะนองถึงครุใน โดยความคืบหน้าณสิ้นเดือนมกราคม 2568 ภาพรวมทั้งโครงการ งานโยธาก็ทำไปได้ 49.51% ศูนย์ซ่อมบำรุงเบาและอาคารจอดรถไฟฟ้าในโครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วง ช่วงเตาปูนราชบูรณะวงแหวนกาญจนาภิเษก ก็ตั้งอยู่ริมถนนกาญจนาภิเษกข้างด่านเก็บค่าผ่านทางพิเศษบางครุ3สายบางพลีสุขสวัสดิ์ตั้งอยู่ตำบลบางครุอำเภอพระประแดง จังหวัดสมุทรปราการ ก็เป็นส่วนต่อขยายมาจากโครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วง ช่วงบางซื่อบางใหญ่ ต่อเชื่อมมาจากสถานีเตาปูน และสิ้นสุดที่บริเวณครุใน จังหวัดสมุทรปราการ ตามแผนเดิมเส้นทางของโครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วงช่วงเตาปูนราชบูรณะวงแหวนกาญจนาภิเษก ก็จะสิ้นสุดที่สถานีราชบูรณะ แต่การมีส่วนต่อขยายเพิ่มเติมขึ้นมา ก็ทำให้ ต้องเพิ่มจำนวนรถไฟฟ้ามากยิ่งขึ้น เพื่อให้เกิดความเพียงพอในการเดินรถ จุดจอดรถไฟฟ้าที่ศูนย์ซ่อมบำรุงคลองบางไผ่ จึงไม่เพียงพอที่จะรองรับปริมาณรถไฟฟ้าที่เพิ่มมากขึ้น จึงต้องหาจุดจอดรถไฟฟ้าเพื่อรองรับ และจุดจอดที่เหมาะสมก็คือบริเวณครุในอำเภอพระประแดง ซึ่งอยู่ห่างจากสถานีราชบูรณะถึง 4.4 กิโลเมตร ก็เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด จึงได้สร้างเพิ่มขึ้นอีก2สถานี นั่นก็คือสถานีพระประแดง และสถานีครุใน ซึ่งตั้งอยู่ก่อนถึงอาคารจอดรถไฟฟ้า ภายในโรงจอดรถไฟฟ้า และศูนย์ซ่อมบำรุงย่อยข้างด่านบางครุ 3 ก็ประกอบไปด้วยกลุ่มอาคารที่สำคัญดังนี้ 1. อาคารที่จอดขบวนรถไฟฟ้า 2. อาคารซ่อมบำรุงเบา 3. โรงล้างขบวนรถไฟฟ้า 4. อาคารทดสอบรถไฟฟ้า 5. อาคารบริหารและศูนย์ควบคุมการเดินรถ โครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วงช่วงเตาปูนราชบูรณะวงแหวนกาญจนาภิเษก ก็มีระยะทางรวมทั้งสิ้น 23.63 กิโลเมตร เป็นโครงสร้างทางวิ่งใต้ดิน 14.29 กิโลเมตร 10 สถานี และโครงสร้างทางวิ่งยกระดับ 9.34 กิโลเมตร 7 สถานี มีแผนเปิดให้บริการประมาณปี 2571 ถึง 2572 ก็เป็นข้อมูลข่าวนะครับจาก Facebook โครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วงช่วงเตาปูนราชบูรณะ หลังจากเคลียร์พื้นที่นะครับ ตรงนี้ก็เป็นที่รกร้างนะ อยู่ประมาณด้านหลัง ตลาดครุในนะครับ ก็เป็นที่รกร้างมีบ่อน้ำ ขนาดใหญ่ๆเลยนะ ทางผู้รับจ้างนะครับ ก็มาถมบ่อน้ำ ก็ใช้เวลา อยู่สักพักหนึ่งนะครับเพื่อเคลียร์พื้นที่ ปรับพื้นใหม่ ตอนนี้ก็เริ่ม ตอกเสาเข็มแล้ว ก็มีเสาเข็มนะครับที่ต้องใช้เป็นจำนวนมากเลยนะ ด้านขวานะครับ ก็จะไปออกถนนสุขสวัสดิ์นะ ทางวิ่งของรถไฟฟ้านะครับ ก็จะวิ่งมาจาก ถนนสุขสวัสดิ์ ผ่านหน้าตลาดครุในแล้วก็เลี้ยวขวาเข้ามาที่ โรงจอดรถไฟฟ้านะครับตรงนี้ก็มีหลายอย่างนะมีศูนย์ซ่อมบำรุงย่อยด้วยมีโรงจอดรถมีโรงล้างรถมีศูนย์ควบคุม ก็เป็นสถานที่กว้างใหญ่มากนะครับ ทางผู้รับจ้างนะครับก็เริ่มนำเครื่องจักรเข้าพื้นที่ เริ่มงานก่อสร้างแบบเต็มที่แล้วนะครับ คลิปนี้ก็นำมาฝากกันงานก่อสร้าง ศูนย์ซ่อมบำรุงย่อยแล้วก็ โรงจอดรถไฟฟ้าครุใน อยู่ด้านข้างของด่านเก็บค่าผ่านทางบางครุ 3ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอขอบคุณสำหรับการกดติดตามและขอบคุณท่านที่สนับสนุนช่อง VNP มีเรื่องเล่าพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ